เอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นหรือยัง ขึ้นแล้วทุกคน กล่องเล็ก รีบกดจ้ะ กล่องใหญ่ด้วยกล่องใหญ่อะเยอะแล้ว flash sale อะตั้งไว้เท่านี้นาทีนะ หมดก็คือหมด นางไม่ว่าหรอก รีบกดเลยรีบกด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  แม่ขอโปรกล่องใหญ่ พอฉันเปิดตะกร้าใหญ่แกก็จะเอาตะกร้าเล็กพอฉันเปิดตะกร้าเล็กแกก็จะเอาตะกร้าใหญ่ ฉันเหนื่อยนะ ฉันเหนื่อยกับพวกเธอเนี่ย ไม่ไม่ไม่จอร์จ อย่าทำแบบนี้ ไม่ต้องกลัว ผู้ชายเนี่ย เขาแพ้ทางผู้หญิงอย่างเรา โอเค จบ เราให้ป๊ากลับก่อน นางส่งมาแล้วจ้าว่ายังไม่กลับจ้ะ น่าจะกลับดึก เพราะเมื่อกี้ส่งมาแล้ว ว่าวันนี้เตะบอล2สนามจ้า ทุกคนตาหนูแดงปะ ไม่แดงเนาะ ไม่แดง บอกเลยนะคะว่า
เจ๊นี่ ต้อง ดึงขาแล้ว50 บาท อันนี้เลย เดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยว ชีวิต 550เหรอ550ปีที่แล้วยังไม่ถูกขนาดนี้เลย โอปีใหม่ยังไม่ถูกขนาดนี้เลย จ้าลูก ตอนปีใหม่ราคาชุดต้นทุนผมขายเท่าไหร่590แบบว่า ถ้าจะไม่เหลือกำไร แล้ว590โดยที่ไม่มีจินโฮไม่มีสบู่ไม่มีขวด อันนี้ได้ครบ
วันนี้มีตั๋วมา
550เหรอ
อ๋อ
จ้าลูก อาจารย์ โอ้พี่เต๋อ โอ้กะ
ตัวเอง
โอ้
380
จุ๊บป้ามาจี ไปไหน ไปเล่นเหรอคะลงแม่แบบพี่ก่อน สวัสดีค่ะด้วย เก่งค่ะ
จ้า
ใครกดไปบ้างบอกมาหน่อยสิ
ใส่ชุดนอนแล้วเหรอ
ตอนนี้ขายอะไรอยู่ ตัวเองมานี่เลย แล้วกล่องเล็กอย่างไหนล่ะ
ตัวเองอย่าเข้าใกล้เขาไม่สบาย
ไม่ต้อง เจนนี่การละคร
ถ้าตัวเองเข้าใกล้หมอบอกว่าจะติด
ไม่เป็นไรยอมติด แล้วมาจากไหนอีกกล่องเล็กนี่ มาจากไหนอีก
ก็ไม่สบาย
ตัวเองปีที่แล้วก็ขายมาแล้วทั้งปีตอนปีใหม่ ให้ราคาทุนไปแล้วคนเขาติดแล้วนะต้องขายราคาเอากำไรหน่อยตัวเอง190 บาท ในกำไรเท่าไหร่50 บาทเหรอ นั่นเขียนเร็ว
อย่าพูดตัวนี้
เอามาจ้า
โชว์สินค้าอีก
โทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหน ปิดตะกร้าก่อน ปิดตะกร้าก่อน ตั้งสติปิดก่อน ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด ครับ โอ้ของเล่นเหรอคะ
ยูจินไปกดราคาตะกร้า
และนี่พอได้เจมขายให้550นี่คือไม่กดแล้วใช่ไหมราคาเต็ม
พูดราคา
แบบ888 บาทพูดแบบนี้ได้ไหม ราคา888 บาทไม่ซื้อแล้วใช่ไหมครับ
หยุดก่อนหยุด หยุดก่อนหยุดอย่าเพิ่งพูดหยุด
เอามาเลยดิ
หยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งพูดฟังก่อนสิฟัง
ต้องมาทำเจนนี่การละคร น่ารักมาก
ประชดให้
โอเคเก่งมาก ไม่พอ
เขาช่วยไม่ได้ ทำไม ที่ตอนแต่งงานบอกว่าอะไรบอกว่าจะทำให้เมียมีความสุขที่สุดในทุกๆวัน
ขึ้นเลยนะไม่ต้อง
เขามีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้ว
แล้วมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมา ลดราคาของเขาไม่ได้เหรอ เขาปิดตะกร้าไปแล้วกล่องเล็กอะ
เอ้า ดูจินน่ะไปกดราคานั้นไม่ได้นะคะลูก
เต็งเล่นทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่เลยเขาเล่นของเต็งกล่องเดียวเองนะ
นะ ดูจินอย่ากดนะคะ
ไม่ใช่อยู่ไม่ได้ทำปารู้ มีแสดงใช่ไหมลูก ใช่แสดง ดูรู้ ได้อะไรเมื่อกี้
ลองแชร์
โอ้คนดู 4,000 เลยเหรอ
อย่าพูดตัวลูก
เดี๋ยวถ้าคนขึ้นถึงเท่านี้ เมื่อกี้เต็ง
ให้กล่องใหญ่อีก
กล่องเล็กได้ไหม
ตัวฟังเขานะ มันเป็นการตลาดการที่คนดูเยอะตัวเองลองนึกภาพว่าเราเอาเนี้ยไปจ้าง
นิดเดียวเองพี่ยิว ดีใจสินะ
คนที่แบบมารีวิวมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยให้ไป
แต่เขาไม่เคยจ้างใครเลยนะ
ตัวเองเชื่อเขา
แต่เรามีเหตุผล
ใช่ซึ่งคนที่จิ้มเขาก็ดีใจกันมาก บางคนเนี่ยเงินเดือนเยอะแต่เขาอยากกิน
เนอะเขาอยากได้
แล้วเขาเนี่ย ก็เงินเดือนแบบไม่ได้เยอะมากแต่ก็อยากลองชิม
แล้ว550นี่คือโอเคเหรอ
ใช่
โอเคไหมครับ ใครโอเคกับราคาที่เจนขาย ตัวเอง
ครับ
เทโกดังเขาแต่คิดดูเล่นๆดิ
เพราะตัวเองแบบเป็นวันหาเลยนะเมื่อกี้
เต็งคิดดูเล่นที่ว่า590อ่ะไม่
อย่าพูดตัวนี้
ฟันไม่ปากไม่เหม็นแล้วเพราะว่ามียาสีฟัน
ได้หมดก็สดชื่น
แล้ว ปีที่แล้วเขาขายราคาแพงกว่านี้อีก นั่นคือ โปรทำการตลาดเลยนะ
เป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยกับมึง <laughs> แต่บอลก็ไม่เหนื่อยหรอก โอเคค่ะโอเคโอเคนุ๊กครับ ทำโทรศัพท์เครื่องไหนเอาโทรศัพท์มาจับหน่อยดิกดมันเลยนะโทรศัพท์เขาอะ ดูดิขายไปเท่าไหร่แล้ว เอามาดู หลักฐานไม่ต้อง
เป็นไง
<laughs> ไปเอาโทรศัพท์มาอยู่ไหน แล้วออกไปแอบด้วยนะ
บอกแฟนว่าจังได้ ถึงไหนได้มา
ยุมามีทำไมอะลูก
ตัวแฟนว่าจังได้
ขอราคาใหญ่เลย ครับ
ไม่ต้องพูด
ใครโอเค เต็ม ชื่อเล่นมา
ไปอาบน้ำดีไป อาบน้ำไปเดี๋ยวจัดการทำให้เสร็จสรรพเลยรู้นะว่าห้ามเกิน690 บาทนะ
ใช่
ไปอาบน้ำไป
ต้องแบบนั้นคืออย่างน้อยๆสักขอสัก90
อาบน้ำรู้ทำให้ได้เอาปะล่ะ
บาท เอา
ไปอาบน้ำจัดการให้เสร็จสรรพเลย
690โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
ได้ค่ะ
อะไรกัน
โอเคค่ะลูกค้าทุกคนนะคะเดี๋ยวเตรียมกดชาพี่ยิวเลยนะคะ ไปอาบน้ำไป
ไม่ได้690 บาทไม่ได้ ได้แต่ว่าเอาแบบนี้ ชายูกล่องใหญ่นะครับ
การละครเหรอ มาเมื่อไหร่
แต่
ไปอาบน้ำไป อ่ะเดี๋ยวเขาทำตะกร้าให้ก็ได้เอาตัวเองพูดไปเอาโทรศัพท์มา
ทำอะไรเนี่ยแต่ละวัน
โทรศัพท์อยู่ไหน
เฮ้ย ยูรู้ไหมถ้าไม่ติดกับยูยูนะป๊าป๊าเสยคางแม่ยูยูไปนานแล้ว โอเค
ตอนนี้นะคะส้มเจนหมดแล้วยังเอาโปร2กล่องยังเหลือ โปร2กล่องนะคะกดยืนยันได้เลย
เอาใกล้หมดแล้ว ยูบอกเอาใกล้หมดแล้ว
โปร2กล่องเหลือเท่านี้ใครรับกดยืนยันเลยค่ะ
เขาใจกันไปแล้ว
ได้ทุกคนยิวเป็นคนใจดีรู้ปะ ยิวใจดีมากนะเร็วเร็วยิวอะใครขออะไรก็คือได้หมดเร็วปรับราคาเร็วยิวให้ได้ค่ะอ่ะไม่เชื่อดูไม่งั้นเจนนี่ไม่แต่งงานกับยิวนะอ่ะยิวเร็วเร็วสิโทรศัพท์อยู่ไหนไม่ต้องพูดตามตะกร้าได้ค่ะลูกค้ายังเมื่อลูกค้ากล้าขอนะคะเราก็กล้าให้ยิวไม่เคยแหกหน้าเจนนี่เจนนี่พูดอะไรอย่างเงี้ยยิวเขายอมและเขาให้ได้หมดทุกอย่างเขารู้ว่าเมียเขาเป็นคนยังไงซึ่งวันนี้ในเมื่อลูกค้ากล้าขอมา550 บาทอ่ะเจนนี่จัดให้ด้วยตัวเจนนี่เองเลยนะคะอ่ะที่รักโทรศัพท์อยู่ไหนกดเลยเตรียมตัวกดนะคะแต่ให้แค่เท่านี้ชุดนะเท่านี้ชุดนะคะยิวเขาเต็มใจดูหน้าดูหน้าฟังเขาหยิบโทรศัพท์มากดดูทุกคนค่ะทุกคนเตรียมกดนะคะมาโทรศัพท์อยู่ไหนนะ ตัวแฟนว่าจังได้ ถึงได้ได้มา
คือไม่น่ากลับบ้านอ่ะ
ไม่ทุกคนถูกฟังนะคะโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ยป๊าป๊า
กลับมาทำไมเนี่ย จ้ะ พรุ่งนี้ถ้าเขาไม่กลับบ้านไม่ต้องสงสัยนะ กลับมาเจอกับอะไรเนี่ย
โทรศัพท์อยู่ไหน
ตัวเองให้ได้
ให้ได้
แต่มันไม่ใช่
มันคือทุกคนพร้อมกดใช่ไหม
ตัวเอง เอาขอพูดนิดนึง
ไม่ได้ห้ามพูด
นี่
อย่าพูด
แค่จินโฮ
พูดอะไร
จินโฮก็ราคานี้แล้ว
ใส่รหัสยังไงใส่รหัสยังไง
สบู่3 ก้อน ทำอะไร
อ่ะทุกคน หยุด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 
ไม่เครื่องนั้นไม่ใช่
แล้วอยู่ไหนอะเมื่อกี้อะ
ไอโฟนอยู่ไหนตัวเองกดอยู่คนเดียว
ก็เมื่อกี้ไง
เขาจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเนี่ย
อยู่นี่ ตัวเองฟังไม่ตัวเองฟัง
มาดูยอดหน่อยสิ กดกันไปเท่าไหร่แล้วเอ้า 5,000 คน
มันพูดตัวเลขไง
ไม่เคยให้ป้าพูด นี่ครับสิ่งที่ต้องเจอฮะ ว่ายังไงจ๊ะ ป้าจัดการหมามีอยู่ อยู่จัดการหมามีด้วยไหม ไม่เอาหรอกค่ะ ทำไมหนูไม่จัดการหมามี หนูรักหมามีเหรอ รักป๊าป๊าไหม นั่นจัดการป๊าป๊าไหม โอเค นั่นจัดการหมามีไหม พี่คนดู ดูพี่คนดู
อ่ะ
ดีจ้า
ทุกคนเตรียมกดนะคะยิวเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากครับที่รัก
ตัวเอง เอา
ไม่เอาอะไรอ่ะฟังนะยิ้มยิ้มยิ้ม โอเคพี่ยิวยิ้มแบบเต็มใจมากนะคะทุกคนเตรียมกดเลยนะคะแต่ว่าให้แค่5ท่านนี้เท่านั้นนะถ้าใครกดทันก็คือยินดีด้วยเตรียมตัวค่ะอีกแป๊บเดียวใจเย็นรักเหมือนกันรักเหมือนกัน ทุกคน โอเค
จินโฮสบู่